สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่สดชื่นสดใสกันทุกคนเลยค่ะมาค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ Good morning ไปเลยบายพูดเลย อืม ครับหลานชายมาหาแต่เช้าเพิ่นน่ะเฮ็ดงานเพิ่นกับอ้ายมากินข้าวเหนียวกันเด้อค่ะเด้อกับนี่ค่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆอ้ายนึ่งมาฮือกับกาแฟค่ะ มีแฮงขนาดเด้อเด้อมีแฮงขนาดเด้อจ้ะเด้อผู้เหลืออันบ่เคยกินก็ลองเบิ่งนะจ้ามาค่ะแฟนเอ้ยก็กินเด้อค่ะ <laughs> แซ่บมันหวานแต่ส่วนมากมันกินโยเกิร์ตแล้วมันก็มากินนำเพราะมันข้าวเหนียวร้อนๆอยู่เนาะค่ะเนาะข้าวเหนียวบ้านเฮาเนี่ยจ้ะข้าวเหนียวอันหนาเนาะค่ะเนาะบ่ได้ซื้อเด้อค่ะข้าวก็เบิ่งเด้อยามมันมีขี้หินว่างั้นเถอะอ่ะหอมๆค่ะข้าวเหนียวกับกาแฟเด้อจ้ะเด้อลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อคำพูดหรือบ่เคยกินก็ได้แซ่บเด้อค่ะเอ้ยตุ๊กตากินกาแฟดำเด้อจ้ะเด้ออ้ายนึ่งข้าวเหนียวมาให้กินคู่เช้าค่ะค่ำเมื่อบ้านก็แต่นี่คิดฮอดเพิ่นน่ะค่ะเนาะก็อย่างว่าน่ะค่ะเนาะชีวิตคนก็ไปตามวิถีชีวิตที่ตัวเองต้องการ หมดไปแล้วอีกถ้วยหนึ่งของมื้อใหม่ค่ะ คือเพื่อนๆมีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ